เหตุเกิดเป็นข่าว ดู MAYA HOTNEWS หมายเลข ห้าสอง
ข่าวแรกก็เมื่อวานได้อัปเดตไปแล้วนะคะกับการสูญเสียของคุณต่ายสายธารคุณผู้ชมคะ
ใช่
โดยสูญเสียคุณแม่สุดที่รักไปนะคะ
ค่ะ
ทำได้แค่เพียงคุยโทรศัพท์แล้วคุณแม่ก็หลับไปเท่านั้นเอง
อืม
วันนี้เรามีมาอัปเดตกันด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะ
หลังจากเมื่อวานนี้นะคะช่วงเช้านี่แหละค่ะโดยคุณต่ายสายธารนะคะบอกว่าเดินทางด่วนมากเลยเพื่อไปหาคุณแม่ที่รักษาตัวอยู่ที่จังหวัดเชียงใหม่ซึ่งตลอดการเดินทางเจ้าตัวก็ได้วิดีโอคอลคุยกับคุณแม่ตลอดเวลานะคะแล้วก็เมื่อไปถึงโรงพยาบาลนะคะตอนเช้าของวันที่ ยี่สิบสอง กันยายนเจ้าตัวก็ได้พูดคุยกับคุณแม่ในสายนะคะบอกว่า
อืม
ถึงแล้วนะแม่จากนั้นคุณแม่ก็หลับไปเลยค่ะล่าสุดนะคะคุณต่ายก็ได้มีการโพสต์ภาพเศร้านะคะกอดคุณแม่แล้วก็นำพวงมาลัยค่ะไปกราบคุณแม่ที่นอนอยู่บนเตียงคนไข้พร้อมกับข้อความนะคะบอกว่าวันนี้แม่รอจนวินาทีสุดท้ายเพื่อให้ต่ายได้กลับมาทำหน้าที่ลูกอย่างสมบูรณ์แบบกราบขอบพระคุณทุกๆกำลังใจรวมไปถึงพี่ๆสื่อมวลชนทุกแขนงที่ทำให้สายธารเข้มแข็งขึ้นและที่สำคัญกราบขอบพระคุณทีมแพทย์และโรงพยาบาลมหาราชนครเชียงใหม่เป็นอย่างสูงด้วยค่ะแล้วก็มีแฮชแท็กนะคะบอกว่ารู้แล้วว่าความเข้มแข็งอดทนได้มาจากใครถ้าชาติหน้ามีจริงขอให้เกิดมาเป็นลูกของแม่อีกรักแม่สุดหัวใจลูกต่ายสายธารค่ะและณที่นี้นะคะค่ะท่ามกลางคนบันเทิงแล้วก็แฟนๆร่วมเข้ามาแสดงความอาลัยแล้วก็ส่งกำลังใจให้กับครอบครัวคุณต่ายอย่างล้นหลามนะคะแล้วก็ต้องขอแสดงความเสียใจมาณที่นี้ด้วยนั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ ขอแสดงความเสียใจด้วยนะคะ แล้วก็เชื่อว่าคุณแม่ก็คงจะรับรู้ว่าลูกสาวคนนี้รักคุณแม่มากขนาดไหนและเชื่อว่าคุณแม่ก็คงจะภาคภูมิใจด้วยนะคะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ที่มีคุณต่ายเป็นลูก เพราะว่าคือเก่งครบรอบด้านจริงๆ
ใช่จริงค่ะ
แล้วก็มีใจจิตใจที่เป็นกุศลมากนะคะ เพราะว่าคุณต่ายสายธารเองก็ทำงานการกุศลมาโหยาวนานเป็นสิบปีแล้วนะ
อืม ใช่ค่ะเออนะคะก็น่าน่าชื่นชมนะคะในความดีและความสามารถของเธอนะคะแต่ก็ต้องขอแสดงความใจเสียใจอีกครั้งหนึ่งด้วยกับการจากไปของคุณแม่ค่ะ
อืม ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ